จ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง คุ้มเปิดกล้องก็เปิดบ่ได้พี่น้องจ้า โอ้ ตาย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  โทรศัพท์แหน่ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ สองดอก เฮ็ดผู้บูอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง บัดนี้ แน่ คุ้มเปิดกล้องค่ะพี่น้อง โทรศัพท์มันหนาวล่ะ มันก็ มันเย็นนะแม่ค่ะพี่น้อง มันก็เป็นไอน้ำเป็นหยังซี้นะ เอา โอ้ย เน่า มันเละค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ มันนิ่มแล้ว ได้ดอกเดียวก็เอาดอกเดียว เบิ่งนะคะ ดอกนี้แฮ่งเป็นตาอ่อนซ้อนคักค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้เต็มกะต่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้เอาใส่อันในถุงพาย นี่ พาพี่น้องหาเมือล่ะค่ะ เพราะว่ามันเปิดกล้องยากค่ะพี่น้อง กล้องมันเปิดบ่ได้แหม ที่แรกก็คิดว่า โอ้ คันเปิดบ่ได้ไปฮอดบ้านก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นำบ้านพุ้นล่ะว่าซั่น คุ้มเปิดอีกค่ะพี่น้อง เปิดสี่เทื่อห้าเทื่อมันต้องถ่าให้ครึ่งชั่วโมงหั้นนะค่ะ จั่งค่อยสิมาเปิดได้ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยตาย พี่น้องเห็นนำบ่ <laughs> ข้าเบิ่งแต่เห็ด ขอโทษหลายๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะพี่น้องไปต่อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้า พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าค่ะพี่น้องเนาะ ดอกแรกแหกมันก็เป็นเห็ดเผิ้งมาโรนีเนาะค่ะพี่น้อง จ้า ก็ยาวสิเฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าผ้ายางมันดังค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งมาโรนีเนาะ ผ่าเคิ่งตากเลย กะต่าฮ้างค่ะพี่น้อง กะต่าหน่วยใหญ่ฮ้าง <laughs> มันหลุดค่ะพี่น้อง หูมันหลุด ได้ซ่อมซะก่อน แต่ว่าก็เอาถุงพายมานำอยู่ดอกว่า ได้ซ่อมซะก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ากะต่าอันนั้น เก็บเห็ดจนว่าอัน หูกะต่าหลุดจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ดอกแรกแหกหมานก็เอาเห็ดเผิ้งมาโรนีซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง กะต่าน้อยๆ นี่ล่ะ แต่ว่าก็เอาถุงพายมานำอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกที่สองค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งมาโรนี่ค่ะพี่น้องนี่นะคะ เก็บกันเลยค่ะพี่น้อง ใส่กะต่าเนาะค่ะเนาะ ตัดขาก่อน โอ้ย สิได้พาพี่น้องเก็บเห็ดดำอยู่อะค่ะ เฒ่าเบิดล่ะ เห็ดดำก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ โอ้ย ทากตัวนี้ มีอีกบ่ จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า นะพี่น้อง ดอกหนึ่งเกิดอยู่เทิงตอไม้เตินเคินอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> เห็ดเผิ้งมาโรนี เห็ดเผิ้งมาโรนีกับเห็ดเผิ้งดอกสีเกาลัดนี่แปลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เทิงตอไม้เพิ่นก็เกิดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ อยู่ ตากแดดกะผ่าเคิ่งตากเลยค่ะพี่น้อง สำบายอยู่ เห็ดอันนี้ตากแห้งง่ายค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า พี่น้อง ใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ใหญ่แน่แล้วค่ะพี่น้องนี่ ใหญ่ไวอยู่ค่ะ เห็ดขอนสนเนาะ เห็ดขอนสนนี่แซ่บค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยาวถ่ายเอารูปก่อนเด้อค่ะ งามๆ พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง มันอยู่นำกันสามดอก แม่นบ่ แม่นสามดอกบ่พี่น้อง ป๊าดโถพี่น้อง เบิ่งเนี่ยมันนั่นเบิดเนาะ ย่างมาคือบ่พ้อ มันสีคือใบไม้คือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เฮ้ย เฒ่าเบิดเนาะ เสียดายแท้ ได้บ่ดอกนี่ ได้ดอกน้อยๆ ดอกนี่ล่ะจ้ะสิได้ ก็เอาไว้มันเป็นเชื้อซะเนาะ มันเหลียวบ่เห็นน่ะค่ะพี่น้อง สีมันคือใบไม้ ดอกนี้เด้อค่ะ เอาได้บ่ ว้าย พี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ เน่าเบิด เน่าเบิดจ้ะพี่น้อง ว่ามันเน่ามันอันนั้นเละเบิดเลยเนาะ เพราะว่ามันก็ถืกฝน ถืกฝนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาอีกค่ะ บ่มีเนาะ เอาใส่อันกะต่าไว้ละ โอ้ ใส่ถุงพายไว้ละค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ เพราะว่ามันกะต่าน้อยแหมค่ะพี่น้อง มันละถือบ่ม่วนแหมค่ะ กะต่ามันน้อยเนาะ โอ้ ตาย จ้ะ ใส่กะต่า <laughs> หาไปต่อจ้ะพี่น้อง พ้อละค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อ โอ้ย พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะ เฒ่าเบิด เฒ่าเบิดเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เห็ดมันเบิดงวดมันล่ะ เห็ดมันเบิดงวดแล้ว อุ้ย คำมึงดู บ่มีเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไปต่อจ้ะพี่น้อง เฒ่าเบิดละ โอ้ย พี้ค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งทางพี้ค่ะ เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งมาโรนีค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งมาโรนี นี่ค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งทางพี้จ้ะ พี่น้องจ้า เฒ่าเบิด อิหยังซั่นนี่ โอ้ย อันนี้ก็เฒ่าค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้มา บ่ได้มาเลยเนาะ เฒ่าเบิดพี่น้อง เห็ดก็ได้ มันคือว่าล่ะ ไปผู้เดียว ไปทางพุ้นก็ไปดอนพุ้น แล้วก็ไปดอนพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กะต่าค่ะพี่น้อง เฮ้อ ดีแต่เอาถุงพายมานำล่ะ เอาถุงพายมานำก็พอได้ใส่เห็ด เห็ดเต็มก็ใส่กะต่า เพราะว่ากะต่ามันน้อยเนาะ ใส่ได้บ่หลาย ค่ะ เห็ดเผิ้งมาโรนี ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่เทิงตอไม้ เทิงตอไม้เลยค่ะพี่น้อง ดอก โอ้ย โอ้ย ขาเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะ มึงเนี่ย ขาซ้ำ มึงเนี่ย เอาได้บ่ล่ะ ได้ดอกเนาะ ไปแต่งเอา ต่อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ ทากกินเบิด ฝนตกใส่มันหลายๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ป่าแป้นก็ไปละเมื่อวาน โอ้ย บ่อยากไปป่าแป้นล่ะค่ะพี่น้อง อันมาป่าฮก เห็ดเฒ่าเบิด ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งมาโรนีค่ะพี่น้องนี่ ตัดขากันเลยจ้ะ กล้องก็วางยากเนาะ โทรศัพท์ก็ถ่ายยาก เพราะยังว่าติพี่น้องมันเปียก นี่ค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหยัง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งมาโรนีค่ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง มาโรนีจ้า เออ บ่แม่น เห็ดเผิ้งดอกสีเก๋าลัคค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งทั้งพี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกหนึ่งทั้งพี้ค่ะพี่น้อง อยู่ไกลกันเติบอยู่ โอ้ย พี่น้อง โทรศัพท์เย้ามันล็อกหน้าล็อกหลัง พี่น้องก็เลยบ่เห็นเห็ดนำจักดอก หลายดอกอยู่เนาะ เอาเห็ดใส่อันนี้นั่นก็ไว้ พี่น้องก็บ่เห็น เพราะว่าโทรศัพท์มันล็อก มันถ่ายบ่ได้ มันเปิดบ่ได้นะคะพี่น้อง มันถ่ายเอารูปเฮาพร้อมตั๊ว เห็ดอันนี้แกงแซ่บๆ เด้พี่น้อง มันดอกน้อยๆ นี่แหม แกงแซ่บๆ ไปต่อจ้า พี่น้อง สองดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สีคือใบตองเนาะ สีมันคือใบตอง นี่ค่ะ ทางพี้มีอีกค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง จุด โอ้ย สองดอกค่ะพี่น้อง อยู่เทิงตอไม้ นี่จ้ะพี่น้อง เกิดทั้งตอไม้ก็เกิดแต่เห็ดอันนี้ งึดหลาย นี่ค่ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ้วนๆ เลย อ้วนๆ เลย ตัดขากันจ้ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดกันจ้า นี่ค่ะ จ้ะ ไปต่อกันเลยจ้าพี่น้อง พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง เห็ดกะสิเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า นี่จักสิเอาได้บ่เอาได้ค่ะพี่น้องนี่ อันแนวห่อโทรศัพท์เด้ค่ะ นี่ก็ได้ กับปานนี้ก็ยังอันดับหน้าดับหลังอยู่ ล็อกบัดนี้ โอ้ย โอ้ย บ่ได้จักดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิดแล้วล่ะเห็ด เบิดยามมันแล้ว มาเอาดอกนี่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เบิดยามมันแล้วค่ะ เห็ดก็ได้ เบิดยามเห็ดเผิ้งหวานแล้วก็สิเก็บเห็ดดำต่อค่ะพี่น้อง บัดนี้ เห็ดดำก็ใหญ่แล้ว บานแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ได้สองดอกค่ะพี่น้อง ตัดขากันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ บ่ได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อ โดนล่ะ ตั้งแต่งวดที่แล้วก็มาอยู่จ้ะ แต่ว่าบัดทีนี้เห็นเขาเจ้าเข้าดูก็เลยบ่ค่อยอยากมา บ่รู้ว่าเขาเจ้าเข้ายามใดบ่เข้ายามใดเนาะ มันก็เป็นดอนดอนนะพี่น้อง มันดอนบ่ใหญ่น่ะนะค่ะ ผู้หนึ่งเข้าแล้วก็สิแม่นยังก็ยังบ่หลาย นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ขี้ลายแน่ก็ซ่างมันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้เต็มกะต่าน้อยแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิพาเมือค่ะพี่น้อง มันหนาว ต่อจ้า จ้าพี่น้อง <laughs> กล้องเปิดละติ นึกว่ากล้องบ่ทันได้เปิด จ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ได้เต็มกะต่าเนาะค่ะพี่น้องจ้า จ้า ต้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เต็มกะต่าแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า <coughs> เดี๋ยวกะสิพาพี่น้องเมือล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดดอกนี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาขึ้นมาก่อน โอ้ย กะต่ามันน้อยค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งมันใหญ่คักหลาย จ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะพี่น้องเนาะค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ลาด้วยเห็ดดอกใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งหวานกะเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง กะมีตั้งแต่จะได้เก็บเห็ดดำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง บัดเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า